ค่ะ
สวัสดีครับ
แนะนำตัวได้เลยค่ะ
สวัสดีครับบิลลี่พัชนนท์ครับ
สวัสดีครับเบฟธนทัศน์ครับ
พวกเราเป็นนักแสดงจากซีรีส์เรื่องอสงไขยครับ
ครับ
วันนี้รู้สึกยังไงบ้างคะได้มาร่วมงานไว้
เป็นครั้งที่สอง
เออใช่เป็นครั้งที่สองแล้ว
ใช่ เมื่อปีที่แล้วเราก็มาอยู่ครับเป็นโชว์เปิดแต่ว่าวันนี้เรามารับชมแล้วก็มาให้กำลังใจทุกๆคนที่เข้าชิงรางวัลแล้วก็รับรางวัลด้วย
โชว์เปิด ใช่ครับตื่นเต้นมากตื่นเต้นมาก ครับ <laughs> ครับ
ว่า
ซีรีส์ของเราอสงไขย
ครับ
บวงสรวงไปแล้วเตรียมตัวอะไรยังไงถึงไหนแล้วบ้าง
ถ่ายจบแล้ว
ใช่ถ่ายจบแล้วครับ
ถ่ายจบแล้วครับผม
เราจะได้ดูเมื่อไหร่
เออ
สิ้นสิ้นเดือนตุลาคมนี้ต้นเดือนพฤศจิกายน
ต้น ใช
แก่ประว่าง
ใช่
แน่ได้ดู
ถ่าย
มีความยากต่างจากเรื่องแรกยังไงบ้าง
แน่นอน
โอ้
เพราะว่าตอนนี้เป็นพีเรียดด้วย
เยอะครับ
ใช
เยอะเลย่ เป็นครั้งแรกที่บิลลี่เบฟได้เล่นพีเรียดรวมถึงผมด้วย ก็เรื่อง character เรียกว่าต่างจากตัวพญากับธารเยอะมากๆรวมถึง story รวมถึงว่าโลกต่างๆของ
ครับ
คือเรื่องนี้มันเป็นความพีเรียดที่มันมีความ romantic comedy แบบมีความรักที่อบอุ่นแล้วก็มันมีเรื่องราวที่มัน
เออ ใช่
ซับซ้อนมากกว่าที่ทุกคนคิดไว้มากเลยใช่
อ่าอย่างที่ทุกคนจะได้เห็นไปใน pilot นะครับก็คือ
อืม
ตัวแก้วตาที่รับบทโดยเบฟเนี่ยจะมีการที่ว่าเราสามารถรำนาฏศิลป์ไทยได้อย่างถูกต้องและเลิศ
เราเตรียมตัวยังไงเหรอการเรา
ซึ่งยากมากเพราะว่าเบฟไปเรียนมา
ซ้อมนานไหมซ้อมนานไหม
อุ้ยนาน
นานเบฟใช้เวลาซ้อมเกินครึ่งปีจนถึงตอนนี้เป็นระยะเวลา
นาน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  นาน
เป็นปีแล้วอะ
ใช่
ที่ที่อยู่กับการรำมาครับผม
ใช่ พวกเราก็ตื่นเต้นเหมือนกันอยากดูแล้วเหมือนกันตอนนี้
เราจะได้เห็นอะไรแบบพิเศษพิเศษในเรื่อง
ผมไปว่าเส้นเรื่องของเรื่องเนี้ยพิเศษมากๆ
โอ้ อืม
รวมถึงการกลับภพกลับชาติข้ามภพข้ามมาเจอกัน
ใช่ อีกแล้วเหรอ บิลลี่เบฟอีกแล้ว
แต่เออแต่ว่านี้เป็นเป็นเหมือนกับกับภพกับชาติมาเจอกัน
ทำให้ อ่าคือเล่นกับอดีต
เออ ใช่
ต้องบิลลี่เบฟอีกแล้ว ตลอดใช่ความความยากก็มีเยอะครับเพราะว่าด้วยการที่ว่าอย่างเรื่องก่อนเนี่ยมันมีแค่ข้ามแค่ภพเดียว
นี่แหละ ภพเดียว
ก็คือเป็นปัจจุบันแล้วก็กลับไปอดีตแต่อันนี้ก็คือแบบ
ใช่
สามภพเลยใช่
สามภพเท่ากับว่าเขาต้องรับบทเป็นตัวละครคุณพระนายคุณจุดจุดจุดคุณจุดจุดสามตัว
โห ใช
โอ้
่
ใช่
spoil spoil
ใช่ใช่
ของละของของตัวเว็บเองอ่ะก็เป็นแก้วตาชื่อแก้วตาทุกยุค
ก็เห็นแล้ว ใช่ ใช่
ก็ประมาณสาม character เหมือนกัน
เพราะว่าแต่ละยุคอะมันคือมันไม่เหมือนกันนะคืออย่างตัวผมอะผมเป็นน้องโกสเป็นวิญญาณ
ใช่ เออ
คือก่อนวิญญาณกับหลังวิญญาณ ก็แตกต่างกัน
ใช่
ใช่แล้วก็รวมถึงเราก็มีตัวละครลับอีกตัวหนึ่งซึ่ง บิลลี่พัชนนท์ก็เล่น ด้วยมาแย่งตัวพระเอกคือ
ใช่
แย่งตัวเองอ่ะ แย่งตัวเองใช่ก็
เออ
สนุกมากสนุกมากสนุกมากต้องรอดู
ครับผม
กดดันไหมคะกับเรื่องนี้เพราะว่าเรื่องแรกเราแบบว่าประสบความสำเร็จมาก
โอ้ยกดดันกดดันทุกเรื่องแหละเอาจริงๆเพราะว่ามันเป็นมันเป็น
นิยาย
มันเป็นนิยายที่ทุกคนคาดหวังและตั้งตารอเพราะว่าโอ้โห
ใช่ ใช่
แฟนนิยายเนี่ยตั้งแต่รู้ว่าบิลลี่เบฟจะได้มารับบท อสงไขยเนี่ยก็คือส่งแรงเชียร์กันมาแบบเยอะมากรวมถึงแฟนคลับเราเอง
ใช่ ใช่
แฟนนิยาย
ก็ เต็มที่ทุกงานอยากให้ซีรีส์ที่ทุกคนรักออกมาได้สวยงามแล้วก็สนุกมากที่สุดก็ได้พี่ใหม่บุพเพ
ครับ ครับผม
มาช่วยสร้างสีสันเรียกว่ามีกลิ่นอายบุพเพมีความ romantic comedy มากขึ้น
ตามสไตล์พี่ใหม่
ใช่เพราะว่าในนิยายอ่ะเขาจะมีความขม เยอะมากๆแต่ว่า
ใช่
เอามา adapt ให้เข้ากับยุค กับสมัยก็
ใช่
น่ารักมากนี่เล่นเองแบบว่าเรายังรู้สึกว่าแบบ มันน่ารักมากเลยอบอุ่นมากขึ้น
แกเขินฉันแกไม่ได้ แกไม่ได้อินหรอกแกเขินฉัน
ฉันเขินผมแก ฉันเขินเวลาครับเวลาผมแกผมยาวอ่ะมันน่ารัก ผมยาว
ผมยาวเรื่องนี้ผมยาวอย่าง
ผมยาวอีกแล้ว
ใช
นี้เลย
เรื่องที่แล้วเราก็ผมยาวเรื่องนี้ก็ผมยาวอีก
่
ผมยาวอีก
ใช่นี่ผมยาวมัดจุกเลย
มวยต่ำ
มัดจุกเลย
แล้วก็ลำด้วย
เออ ใช่ ใช่
แต่เราเห็นเรามีความแบบได้เป็นผีได้แบบเป็น
ครับ
ghost อะไรอย่างงี้ในกองเราแบบมีเจออะไรไหม
คือจะบอกว่าผมเป็นคนกลัวผีมากแต่รับบทเป็นวิญญาณก็สนุกเราสิเพราะว่าเราเป็นวิญญาณเนี่ยเราคอยหลอกคนอื่นแต่ว่าคนอื่นจะมาหลอกเรานะเรากลัวไม่มีครับไม่มีครับเราไปถ่ายที่บ้านเรือนขาวก็เป็น
ไม่มี
location ที่เอ่อทุกคนพีเรียดน่าจะได้ถ่ายกันแล้วก็ไม่มีครับมีแต่กลัวตัวเองมากกว่าเวลาเห็นตัวเองในกระจกอะไรเงี้ย
ใช่ กลัวตัวเองแล้วแล้วมันถ้าคือถ้าเขาไปรับบทเป็นคนอื่นอ่ะเขาจะต้องกลัวซีนนั้นๆมากบอกเลยเพราะว่าเลยเพราะว่า set up อ่ะมันเหมือนจริงมากรวมถึง set up ที่มันเป็นเหมือนแบบว่าโครงกระดูกของเขาอ่ะ
เออ แต่นี่เป็นคนเห็นไง
นี่เป็นเห็นนี่ก็ โอ้เก่งเนาะเหมือนมากเลยอ่ะ
แล้วต้องทาแบบผิวขาวอะไรเงี้ยเราแบบเป็นเป็น ghost อย่างเงี้ยเราก็สนุกเลยเพราะว่าเราไม่ได้เห็นตัวเองไงเออแล้วก็หลอกคนอื่นคนอื่นเห็นตกใจเออ
เออ ใช่
ใช่ครับ
ฝากติดตามผลงานของเราหน่อยว่ามีอะไรนอกเหนือจากอสงไขยให้เราติดตาม
อืม
อืม
ฝากซีรีส์เราก็ได้
ได้
หมดซีรีส์อ่ะ
ครับผม
ครับ
ช่วงนี้ช่วงนี้ ช่วงนี้นะครับก็อ่าติดตามสามารถติดตาม
ช่วงนี้แหละ
Billy Babe ได้ทาง
อืม
YouTube Idol Factory นะครับแล้วก็ทาง
ใช
Idol Factory Official เลยนะครับก็
่
เร็วๆนี้ครับก็จะมีบินไปแฟนมีตที่ญี่ปุ่นด้วย
ใช่
ครับผม
พวกเราเพิ่งกลับมาจากลาตินอเมริกาก็ช่วงนี้เรียกได้ว่าเอ่อเดินทางไปหาแฟนคลับทั่วโลกเพื่อที่จะเตรียมให้ทุกคนได้ดูกับอสงไขยของพวกเรานะครับก็ฝากซีรีส์อสงไขยด้วยครับซีรีส์แนว
ใช่ อ่า ฝากด้วยครับ
romantic comedy ครับผมทุกคนได้ดูแน่นอนต้นพฤศจิกายนนี้ครับ
ครับ